เฮ้ยเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอ้ เรียบร้อยเลยทุกคน ในเหลืองเลยทุกคนเลย นี่ เอากลับทักทายสบายดีและสวัสดียามมื้อเช้าทุกคน เช้ามื้อนี้ก็ เฮาก็มายามโมงทุกคนเลยมายามโมงหนูแล้วก็ ยามกับหนูทุกคน คอยเชอเยออันกระปูทุกคนเลยกระปูหน้า เมื่อคืนนี่แหละคอยก้านทุกคนแต่บ่ถือช้ำทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อเช้ามื้อนี้ก็ คอยกะสิมายามเบิ่งทุกคนว่ามันสิได้สิมาหรือบ่ทุกคนมื้อนี้ เอ้า ไปติดตามนะครับชมทุกคน ตอนนี้ค่อยกะ มาฮอดนั่นเหวเลยทุกคนเลย มาฮอดกราฟเขาเลย เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะยามเบิ่งทุกคน มื้อเช้านี่นะ ตื่นค่อนข้างที่จะที่จะสายทุกคนเลย เลยบ่ได้จอบจำทุกคนใกล้กะ เฮาขี่รถออกมาทุกคนรถเฮากระปาไว้เถียงหน้าพวก เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะยามเบิ่งทุกคน เมื่อคืนนี้นะมันกินเยอะกระปูล้าทุกคนเลย กับเฮาบ่ลันช้ำ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปยามเบิ่งทุกคน ว่าสิได้หนูหรือบ่ทุกคนมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ก็การป่าก็ได้หลายเติบได้ทุกคนเลย มีถือทุกคน เฮาสิเหลียวเบิ่งไกลๆ หลังนี่ก็มีถือ หลังนี่ก็มีถือทุกคน โม่งบัดมีถือทุกคน จำมันออกไปทั้งเลยนะ เสื้อสองหลางกับตามโม่งมดสองหลางทุกคนแคมกันหน้านะ จักหนูเยอะหรือหนูน้อยทุกคนเลย ชมเบิ่งบัด มันถือไปเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะยามกราฟทุกคนเลย บ่มาเลยทุกคนมื้อนี้นะ แนวนี้เลยทุกคนเซอร์โมงนะ ต่ำโมงแล้วก็ ยันแบบอันขี้ชบมันไปมีมีเชิงอัน วงโมงนะทุกคน มันก็เลยต่ำโมงนะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งกราฟมาทุกคน ความหวังสุดท้ายทุกคนไอ้บ้านนี้ เมื่อคืนนี้มันกินกับปูล้าทุกคน เมื่อคืนนี้มันอ้อทุกคนเลย กุยกับกุยทุกคน กึ่นกุยโทนโทนใช่ เดี๋ยวเราไปเลาะมันก่อน มานอยู่บ่ทุกคน กราบเฮา มีถือทุกคน เดี๋ยวซิเซอร์ปะไว้ทุกคนเลย ฮะนะ คือห้อยห้อยขี้ตมทุกคน ทางมันขึ้นพูดทุกคนเลย ห้อยขี้ตมมันเย็บ แต่โมงครับมันมีดื้อทุกคนอันกราบกราบมานะ หรือว่ามันลักทุกคนเลยมันไม่กิน หูมันคน เที่ยวคู่คืน ไปเบื้องล่างนั้นทุกคนที่มันอัน กินกระปูเมื่อคืนนี้นะ มันสิออกมากินอีกแล้วบ่นะ เสื้อปะไว้คนละบ่เอาบ่ทุกคน เฮ้ยเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอ้ เรียบร้อยเลยทุกคน เรียบร้อยทุกคนเลย ฮะ ตันหูขลกอยู่ นี่ โอ้มันออกมากินคนคืนนี้นะ ได้เลยทุกคน นี่ โอ้มานมานมานทุกคน โอ้ได้เลิงไว้กลับนะ ได้เลิงเลยทุกคนเลย นี่ บ่เยอะทุกคนลูกมัน โอ้ มาเลยทุกคน โตบ่เยอะทุกคนเลยลูกมัน ไป ไปเบื้องหลังไม่อีกทุกคน มาแล้วตัวนึงทุกคนเลย เยอะกระปูทุกคนเรียบร้อยเลย มีทื่อทุกคน เยอะกระปูทุกคนนี่เชื่อเบิ้ง เอาทุกคน ตอนนี้กะ ค่อยกระยามมดคู่ลางเลยทุกคน ได้ตัวนึงทุกคนนี่ ทดลองเยอะหมุบเยอะปูหน้าทุกคน มานตัวนึงนะ ต้องลองเด้อทุกคน เยอะปูหน้านี่ได้ผลอยู่ได้ทุกคนเลย มานเลยทุกคนนี่ เยอะปูหน้าทำงานทุกคน ได้หลืนโมงเขาเลยทุกคนเลย โมงเขาเลยตำไปล้านะ ชมเบิ้งทุกคนชมเบิ้งมืออื่นนะ โมงเขาสีทำงานหมดทุกคน ตอนแรกๆนี่ค่อยสีหา อันเลาะเซอร์อีกคนเลย ตอนนี้ค่อยกะฮื้อมันคนกลับกะ ค่อยยันมันหนีบตีนควายแล้วควายผ้าไปทุกคน ยันมันเหทุกคนเลย เดี๋ยวฮะสิเลาะเมื่อเทงก้อนคนมานี่ เอาทุกคน ตอนนี้ค่อยกะมาฮอดเถงหน้าเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งผลงานทุกคนเลย ได้ผลอยู่ได้ทุกคน เหยื่อกับปูนาทุกคนเลยนี่ ได้ตัวหนึงทุกคน ลูกมัน ตัวบอใหญ่ไปเลยทุกคน กาวันนี้กะค่อยกะสิขึ้นไปป้องโง่ทุกคนเลยป้องโง่ตะโหทุกคน เขาปล่อยโง่ปล่อยควายมาเลยทุกคนเลยป้องโง่มาทงหน้าไปเลยทุกคน กะสิขอโจกคลิปไว้เพียงชำนี้ทุกคน กะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อทุกคน เอามาเฮานี่กะสิกล่าวคำว่า สบายดี